ที่ผ่านมา 100% ของคนที่มานำเสนอไอเดียหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้กับผม ต่างตอบว่าได้ พวกเขาสามารถเตรียมทำและเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ที่คุณภาพสูงกว่าเมคโดนัลด์ได้ ผมจึงถามต่อ คุณว่าคุณสร้างระบบธุรกิจที่ดีกว่าเมคโดนัลด์ได้ไหมล่ะ บางคนเข้าใจถึงความแตกต่างได้ทันที ณ จุดนี้ บางคนก็ยังไม่เข้าใจผมเลยว่าการที่คนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาผูกติดอยู่กับฝั่งซ้ายของเงินสี่ด้าน นั่นคือวิธีทำเบอร์เกอร์ให้อร่อยแค่ไหน หรืออยู่กับฝั่งขวาของเงินซึ่งก็คือระบบธุรกิจ ผมพยายามอธิบายอย่างสุดความสามารถว่าผู้ประกอบการมากมายมีสินค้าหรือบริการที่คุณภาพดีกว่าสินค้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่เหมือนกับที่มีคนหลายล้านทำแฮมเบอร์เกอร์ได้อร่อยกว่าแมคโดนัลด์ ทว่ามีแต่แมคโดนัลด์เท่านั้นที่สร้างระบบซึ่งเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ได้หลายต่อหลายล้านชิ้น